สวัสด
เดี๋ยวนะ
ีที่นี่เขื่อนสิรินธรจ้าถามว่ามาทำอะไรมาทำอะไรกันนะจ๊ะ
ยังไม่สวย
ปิดร้านหยุดมาครึ่งวันนะจ๊ะ มากับพ่อบ้านเนาะพ่อบ้านมาหาเพื่อน อันนี้จะเป็นริมแม่น้ำที่เขื่อนสิรินธรที่มองไปตรงนู้
หนูว่าจะหาดอกไม้มาใส่หัวให้
นน่ะ คือแพที่เข้าล่องแบบเวลามีลูกค้ามาเช่าล่องแพนะจ๊ะชื่อแพอะไรไม่รู้มองไปไกลๆคืออ่านไม่ออกเลยนะคะ
ยาย โอ้
เราก็จะนั่งเก็บใบ อีหยังวะเพิ่นบอกซื้อมาอยู่แต่ว่าลืม จะเอามาปลูกในโอ่งน้ำจ้ะพอดี
เต็มเลย
เอาไปปลูกใส่โอ่ง
เฮามีโอ่งน้ำอยู่หลังบ้าน จะเอามาลอยไว้เนาะ
อ๋อ โอเค
ให้เจ้าลอยอ่องลอ
เราต้อง
ง ว่าซ่าน
ข้ามไป
ใบอะไรอ่ะ
ถ้าอยากข้ามไปตรงนู้นก็เลี้ยวไปทางนั้นแล้วก็ไปทางนู้น
จำได้ว่าเจ้าของบ้าน ที่อยู่แถวๆนั้นนะเขาบอกว่าใบหนามมะจัก
ปิดกล้องเลยค่ะ
หนามมะจักหรืออะไรนี่แหละ
ปิดกล้อง แล้วก็
เนาะ
กดตรงนี้ให้ยาย
จะเอามาปลูกที่บ้าน ขอบคุณที่รับชมนะคะ
เออ